บายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนทุกคน เมื่อนี้มาตลาดพี่น้องเอ้ยนานๆมาทีคือเก่านั่นแหละพี่น้อง มาหาซื้อของกินหรือว่ามาซื้อกับข้าวนั่นเองพี่น้องตลาด บ่ายเนาะตอนบ่ายพี่น้องเอ้ยตลาดอยู่ที่นาเลงเด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อของกิน พาพี่น้องชมตลาดก่อนมานี่คนทำสวนเรียน พาพี่น้องชมบรรยากาศอยู่ในตลาดนาเลงก็ได้อพี่น้องเด้อบางนี่ค่ะ คนกำลังหลั่งไหลมาพี่น้องเอ้ยบ่ายๆเนาะ ตลาดบ่ายพี่น้องเอ้ยตลาดแรงกับโบแมนตลาดบ่ายพี่น้องเอ้ย ตอนบ่ายนี่คือลงแล้วเรียบร้อย ตลาดก็ได้พี่น้อง ก็ใหญ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ยตลาดบ้านเพิ่นก็ได้ มาหาซื้อของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย มัวแต่อยู่กับหัวกับสวนนึงเฮิงมาเท่านึงดอกตลาดก็ได้เบิดของกินแล้วก็มาพี่น้องเอ้ยเบิดกับข้าวกับน้ำแล้วก็มา ส่วนหลายกะบ่ได้คอยมาดอกตลาดก็ได้ เฮิงเฮิงมาเท่านึงพี่น้องเอ้ย อันนี้ตลาดนาเลงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนี่ผักหญ้าฮะ ผักหญ้าคาคิงปูปลาหน้าน้ำบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ยตลาดของกินเนาะตลาดบ่ายตลาดแรงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเทิงบ่ายเทิงแรงนี่แหละ วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมตลาดอยู่ที่นาเลงเด้อพี่น้องเด้อ มาชมตลาดนาเลง นานๆมาเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยบอกแล้วก็บอกอีกเนาะเพราะว่าบ่ได้คอยมาตลาดพูดแหละตัดลูกเรียนขายเบิดพู้นแหละพี่น้องเอ้ยขายหมากทุเรียนเบิดพู้นแหละอย่างที่ได้ไปหันมาหนีมา ไปทางใดมาทางใดก็ได้ ตอนนี้ก็แต่ตลาดนี่ก็เฮิงๆมาเทื่อหนึ่งดอกพี่น้อง ตัดลูกเรียนขายเบิดพื้นต้นพื้นใบเขาก็ได้ไปทุกที่ทุกทางเลยพี่น้องเอ้ย บ่จักลงทะลงทะเลแหละบาดที่นี่ ไปเที่ยวทะลงทะเล ไปหาอยู่หากินตามคลองตามทะเลอะไรพี่น้องเอ้ย แต่นี่ช่วงนี้เนาะยังไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยยังขายลูกบ่ทันเบิด ขายหมากทุเรียนนั่นลูกทุเรียนนั่นพี่น้องยังบ่ทันเบิด มาตลาดนี่ก็เฮิงๆมาเทื่อหนึ่ง มามานี่ก็เลย ถ่ายภาพบรรยากาศอยู่ในตลาดให้พี่น้องเบิ่งกันเพราะว่าเฮิงๆมาเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง มาหาซื้อผักซื้อหญ้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็หนาพ้นแล้วได้พี่น้องเอ้ยอยู่สวนทุเรียนนะ หนาพ้นแล้วก็ปลูกบ่ได้ดอกผักหญ้าก็ได้เปื่อยจนเบิดพี่น้องเอ้ย ต้องมาซื้ออยู่ที่ตลาดนี่แหละ ซื้อเมื่อใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง เมื่อนี้หาเด็กดื้อก็มานำได้มันนี่แลนวิ่งเลาะตลาดอยู่พี่น้องพวก แลนวิ่งกระตุยกระตุยแถวตลาดนี่แหละ ดื้อได้พี่น้องไอ้เด็กดื้อนี่ ไปโรงเรียนบ่ได้เจ็บหัวเข่า หมู่สุกหรือว่าเพื่อนสุกแล้วหัวเข่าบาดพี่น้องเอ้ยบาดก็นั่นเศร้านั่นเศร้ายังบ่เศร้าอยู่นั่นนะ ตัวน้อยๆหักดื้อๆได้พี่น้องเอ้ย ฮะ หน้าพะเวาะพะแวะ เห็ดพะเวาะพะแวะพี่น้องเอ้ยเอาลูกสาวมานำมานี่ก็ได้มาตลาด พามาเที่ยวตลาดตะลีนี่แหละพี่น้องเอ้ย
พี่น้องนั่งพรบาลือไร
อืม บ่ได้ดื้อบ่ เอ้ยน้องลำพรบ่ได้ดื้อเด้อพี่น้อง คนหู้คนอาหารเห็นบ่ คนหู้คักเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ฮะ มันสิอยู่ซื่อเอายางน้ำลังปลาแล้วบัดนี้พวกค่ะแล่นก่อนเลย ให้คอยก็บ่คอยได้พี่น้องค่ะแล่นไปพอๆแล้วงูหน้างูหลัง ยังสิว่าบ่ดื้ออยู่เนาะพี่น้อง เฮิงๆพามาตลาด